สวัสดีครับก็วันนี้นะครับก็เป็นน่าจะเป็น short trick สั้นๆนะครับสำหรับการติด decal ขูดนะฮะหลังจากที่ไม่ได้ติดมาสักพักหนึ่งจริงๆเรามีใน EP เก่านะถ้าใครเคยดูนะครับเราเคยติดไปแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ผมอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ว่าเนี่ยพอเราไม่เชื่อคำครูครับมันก็จะออกอย่างเงี้ยครับเละๆหลุดๆนะฮะเนี่ยแขนเนี่ยเน่าหมดเลย เนาะเป็นเพราะว่าจริงเราไปหนี ไม่ทำตามคำครูนะมันเลยพังก่อนเดี๋ยวเราจะลองตัวใหม่นะครับแล้วก็ ย้ำจุดกันอีกทีหนึ่งเพื่อให้รู้ว่าควรต้องทำยังไงนะครับจริงๆ decal ขูดเนี่ยสำคัญของมันคือมันสวยจริงนะลองดูนี่ดิฮะ เทียบกับ decal ปกตินะครับแล้วก็ มันจริงๆมันเนียนตามากเลยนะถ้าเราตั้งใจทำกับมันดีๆนะครับไม่รีบมันจนเกินไปแล้วก็ไม่ทำให้มันเสียหายละกัน นะครับก็เสียดายแทนเจ้า RGM 79 ใช่ไหม นะฮะ ตัวนี้ด้วยจริงๆมันควรจะอยู่ร่วมทีม MST 08 ไปกับคนอื่นแต่คง เนื่องจากผมทำเละไปหมดแล้วนะครับก็คงไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยว ยังไงก็แล้วแต่ต้องขอบคุณครับที่กลายมาเป็นตัวครูให้เรานะครับเดี๋ยวเราจะไปลองกันที่เจ้า RX 79 Cloud Type ด้วยกันนะครับขอบคุณครับ ครับก็มาถึงการขั้นตอนการทำจริงๆนะครับผมว่าที่สำคัญก็คือตรงนี้ก่อนนะฮะ แบบนะครับ ผมว่ามันมีอยู่4ขั้นตอนนะฮะอันที่1คือ แบบที่เราจะคิดไว้ครับมันต้องตั้งมั่นนะครับว่าเราจะทำแบบไหนยังไงนะครับก็เมื่อกี้อย่างที่บอกครับมีแบบให้เราเห็นแล้วนะครับ เราก็ตั้งมั่นว่าเราจะทำอะไรเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดู2อันแล้วกันนะฮะก็คือตรง พื้นที่ตรงนี้นะฮะตรงไหล่นะครับแล้วก็ตรงโล่นะครับตรงโล่เนี่ยทุกคนต้องบอกว่ามันง่ายแหละเพราะมันง่ายจริงเพราะตัวมันใหญ่นะครับแล้วก็ ตัวของ RGM อะครับมัน ก็ GDI 79เนี่ยครับตัว Ground Type อะครับมัน ตัวนี้มันดีกว่า RGM ตรงที่มันสติกเกอร์มันสำเร็จมาให้นะมันดูผมเข้าใจว่าที่ผมดูเร็วๆเมื่อวานอะมันน่าจะ ดีกว่า RGM นะ การแบ่งมาให้นะครับแล้วก็สติกเกอร์ครับเราจำไว้ง่ายๆนะครับก็คือ นะฮะ สติกเกอร์แบบนี้ครับสีฟ้าครับมันคือสติกเกอร์ decal ธรรมดานะครับ ปลายอาร์ตไนท์งัดแงะแปะนะครับลงไปนะครับส่วนสติกเกอร์เงินที่เราเห็นอยู่นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับสติกเกอร์ธรรมดาแต่ส่วนตัวที่เรากำลัง คุยกันอยู่นะครับก็คือตัวนี้นะครับสติกเกอร์ของทีม 079 นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เรียกว่า เรากำลังจะทำอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นลักษณะ decal ขูดนะครับ decal ขูดนะครับ เราจำได้เนาะที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือว่า ผิวหน้าครับมันจะ มันๆนะครับ ตัวที่เป็นฟอยล์สติกเกอร์ก็จะเป็นด้านเรียบๆนะครับ แล้วก็มันจะถูกแปะมาอยู่บน เขาเรียกกระดาษฟอยล์แบบนี้เนาะกระดาษไขนะครับ เพื่อให้เราสามารถทำได้ เพราะฉะนั้น เริ่มต้นนะครับ1นะฮะ วางแผนให้ดีนะครับ จะติดตรงไหนบ้างนะครับ2 decal ขูด ผมแนะนำนะครับ decal ขูด decal น้ำติดก่อนหน้า decal อื่นเสมอ เพราะ decal ตัวธรรมดาเล็กๆครับ เราใช้ปลาย art knife ไปแปะไปวางตรงไหนก็ได้ แต่ decal น้ำ decal ขูดมันมีความสวยแล้วมันต้องใช้ space สมมติคุณตัดมาอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราลองตัดของจริงกันมาวางนะฮะ คุณจับแล้วก็ขูดก็ไม่ได้นะครับ ข้อที่ 3 คือ มันควรต้องมีตัวล็อกนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวเราจะใช้สกอตเทปในการแปะมันนะครับ แล้วก็ที่ 4 สุดท้ายใจเย็นๆในการขูดนะครับ เล็บก็ได้ครับ ปลายปากกาเหลี่ยมๆก็ได้ครับ ปลายดินสอก็ได้ หรือว่าของผมเนี่ยเมื่อวานผมใช้ปลาย art knife ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ ตบท้ายเบาๆด้วย cotton bud สักหน่อยเพื่อความมั่นใจนะครับ ผมว่าเราก็จะได้งานออกมาที่สวยงาม เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ ทีนะครับงั้นก็ขอปรับนิดนึงนะครับ เนื่องจากผมมีข่าวร้ายในส่วนตัวของผมเองก็คือผมทำตัวสติกเกอร์ของเจ้า กราวไทกันดั้มหายนะครับไป 1 ชุดนะฮะก็คือชุดที่เอาไว้แปะโล่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะไม่สมบูรณ์ผมจำเป็นที่จะต้องไปซื้อมาเพิ่มดีกว่า ตอนนี้เรา ขออนุญาตมาทำเจ้าตัว EZ8 กันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำที่เกราะที่อกแล้วก็ที่โล่เหมือนเดิมนะฮะก็ จากเมื่อสักครู่นะครับ อย่างที่บอกครับต้องมีสมาธิและก็ต้องตั้งใจนะครับ เป็นเรื่องสำคัญ สำหรับการแปะสติกเกอร์ตัวที่เป็นลักษณะของตัว decal ขูดนะครับ เสียดายจริงๆไม่ครบได้ไงวะ นี่สติกเกอร์อะไรโอ้ยขูดอีกวะขูดแล้ววะ ขอดูหน่อยดิพอไปแปะช่วยได้ป่ะ ไหว เวรกรรม มีตัวช่วยฮะเดี๋ยวไปช่วยในนู้นได้นะฮะก็เดี๋ยวนี้นะครับสติกเกอร์ก็อย่างที่บอกนะมันแบ่งเป็น2หน้านะครับเรื่องแรกที่เราจะต้องทำก็คือการที่เราจะต้อง ตัดมันออกอย่างปราณีตนะครับ แนะนำอย่างนั้นนะฮะตัดมันออกอย่างปราณีตนะฮะ เลือกตัวที่เราจะใช้ตอนนี้เราจะทำตัวโล่นะฮะก็ เมื่อวานเป็นเพราะว่าผมหนีคำครูนะไม่ทำตาม วิธีการที่ตัวเองเรียนรู้อ่านมาแล้วก็ ทำคลิปไปด้วยซ้ำนะฮะเราไปประมาทนะครับทำให้งานออกมา เละเลย แถมซ่าด้วยการไปเล่นเกม Bomberman อีกต่างหากมันไปกันใหญ่นะครับเรื่องที่1นะครับวางแผนให้ดีนะครับจะติดตรงไหนนะครับเรื่องนี้สำคัญนะครับเรื่องที่2นะครับทำความสะอาดพื้นผิวสักนิดนึงนะฮะเพื่อให้มั่นใจนะครับว่าเรากำลังจะเอาของลงไปในพื้นที่ที่มันดีนะครับอันที่3ครับ สิ่งที่เราเรียนรู้มาคือสกอตเทปที่จำเป็นต้องใช้นะฮะคือสกอตเทปเนี่ยติดเพื่อช่วยยึดแน่นนะครับแล้วก็ทำให้เราขูด decal ได้นะครับ สิ่งสำคัญมันไม่ควรจะเหนียวมากเพราะอย่างงี้มันจะใช้งานยากแล้วมันก็จะไปติดชิ้นส่วนอื่นๆของกันดั้มเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าอันนี้ของผมใช้ตั้งแต่เมื่อวานมันก็จะไม่ค่อยแล้วดูดิสกปรกด้วยแต่ถ้าท่านเพิ่งแกะมาใหม่ๆอย่างเช่นสมมติอันนี้ครับก็ให้ไปแปะเนี่ยครับแปะ ไอตัวบอร์ดเบิร์ดเราก็ได้นะครับเสื้อผ้าเราก็ได้นะฮะเพื่อให้ เราสามารถที่จะ จัดการได้นะครับอันนี้ก็ วางให้ตรงตำแหน่งที่เราเลือกนะเนี่ยแค่ติดที่เดียวมันก็จะติดอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ เลือกให้ดีนะครับแล้วค่อยกดลงไปนะครับ ถ้าชิ้นเล็กๆก็แนะนำให้ใช้ตัวปลาย คีมหนีบช่วยนะครับ ดูรูปหน่อยนะแปะเป็นไอคอนไปทางด้านบน เลขศูนย์อยู่ตรงนี้เลข8ตรงนี้โอเค นะครับผมเข้าใจว่าเราจะทำเรื่องนี้ได้ดีนะครับ สามารถแปะทับก็ได้นะครับหรือถ้ายังไม่แปะทับก็แปะแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า ความสำคัญมันอยู่ที่การที่ ยึดตัวงานให้อยู่นะครับเพราะว่าตอนที่เราถูไปครับ ถ้ามันเลื่อนหลุดนะครับ ตัวสติกเกอร์ก็จะหลุดไปด้วยนะครับสามารถแปะทับไปทั้งอันก็ได้เดี๋ยวตอนเราทำชิ้นเล็กจะเห็นผมแปะทับไปทั้งอันนะฮะ อันนี้เราก็ค่อยๆนะครับผมใช้ตัวปลายอันไหนนะครับ แล้วผมก็มั่นใจว่าสกอตเทปที่ผมทับอยู่มันแน่นแล้วนะครับ กดที่ตรงไหนไม่รู้เห็นไหมฮะ คือตอนนี้ผมไม่เห็นกล้องแหละผมก็เลยตอบลำบาก จุดสังเกตมันก็จะเห็นได้จากตัว แผ่นด้านหน้ามันนะครับมันก็จะ สีมันก็จะเปลี่ยนนิดๆนะครับถ้าเรามันสังเกตมันนะฮะถ้ามันเปลี่ยนทั้งเฟรมก็แปลว่ามันน่าจะติดทั้งหมดทั้งตัวเลขแหละ ถ้ายังไม่ใช่ก็ อย่าพึ่งนะฮะ ที่สองก็คือ ผมอะ หลังจากการทำเมื่อวานและทำให้ผมตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมจะทำซ้ำสองรอบทั้งสองฝั่งนะฮะค่อยๆทำไม่รีบมีสมาธิรับรองว่าจะดีขึ้นนะครับ ก็เป็นเทคนิคการติด decal ขูดที่เอามาเล่าทั้งที่ตัวเองเคยเล่าแล้วก็เป็นเพราะว่า ไม่อยากให้เราหนีคำ ที่เราเรียนรู้มานะฮะอย่าประมาทนะครับเสียดายของครับ เมื่อวาน RGM ควรจะดีกว่านี้ก็ไม่ดีนะ ทั้งที่ตัวจริงมันสวยมากนะฮะและการที่มันเป็น MG อะครับมันก็ มีขนาดใหญ่นะฮะ ควรจะแปะได้ง่ายนะ การแปะทั้งเฟรมน่าจะดีกว่านะเพราะว่าเวลาขูดจะได้ไม่ติดตัวขอบของตัวสกอตเทปเองนะครับ ก็ด้วยความที่เราอาจจะไม่มั่นใจนักนะครับก็ย้ำๆหน่อยก็ได้นะครับ เข้าใจว่าน่าจะได้นะคราวนี้จะไม่มีปัญหา ใจคอไม่ดีครับเสียดายตัวตั้งแต่เมื่อวาน เพราะว่ามันกลับมาแก้ไม่ได้แล้วนะถ้ามันไปแล้วนะครับก็ แกะมาดูนะฮะ มาไหมครบถ้วนไหม ครบถ้วนเรียบร้อย เห็นไหมเอ่ยสวยงาม พอติดแล้วอ่ะมันเท่อะมันดูแบบ เนี้ยบอะผมไม่รู้ทำไงท่านถึงจะเห็นเหมือนที่ผมเห็นนะ มันเนี้ยบมันแบบแทบจะไม่มีแบบ มิติของการเป็นสติกเกอร์ให้เห็นนะเหมือนงาน paint เลยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะทำอีกชิ้นหนึ่งกันนะครับ มาที่อีกชิ้นนะฮะที่เราจะแปะที่หน้าอกนะครับให้เหมือนกับตรงนี้นะฮะนี่นะฮะก็ ชิ้นนี้เล็กหน่อยนะครับก็จริงๆคือ ไม่เน้นให้มักไม่อยากให้มักง่ายนะ เมื่อไหร่ที่ท่านมักง่ายไม่ทำตามครูอ่ะมันจะเสียของนะฮะก็เล็มให้ดีครับ หนึ่งคือคำนวณด้วยนะอย่างที่บอกนะวางแผนให้ดีสอง ตัดสติ๊กเกอร์ก็อย่าลืมดูนะครับว่า ด้านมันคือด้านที่เรา ใช้แปะกับสกอตเทปนะครับด้านก็เอาไว้แปะกับตัวเพื่อที่จะขึ้นงานนะครับแล้วก็ สกอตเทปต้องมาแล้ววินาทีนี้เมื่อกี้อย่างที่บอกนะแปะทั้งอันผมก็ว่าทำได้นะครับมันน่าจะทำได้ดีด้วยนะครับก็ มโนว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเล็งระดับให้ดีนะครับ ก็ใส่มันลงไป ก็เกรงบ้างเป็นธรรมดา อยากให้สวยครับแล้วก็แถมเมื่อวานมันมี ครูก็คือเจ้า RGM ที่ทำให้เรา ได้นะครับก็ ทุกครั้งตอนนี้ผมไม่ประมาทนะผมแปะ ยึดให้แม่นก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เสียหายแล้วก็ ค่อยๆเอาตัวอาร์ตไนท์ปลายอาร์ตไนท์ขูดนะครับอันนี้ก็ ใช้อีกฝั่งก็ได้เพราะมันแคบ นี่ดีว่าเป็น MG นะมันอาจจะง่ายเพราะตัวมันใหญ่นะครับ ก็ตอนนี้เพื่อความมั่นใจก็จะขูดพยายามขูด2รอบนะครับ พยายามไล่เส้นให้ครบนะฮะไม่อยากให้มีปัญหาอีก ก็ตัดเส้นบางๆไปบ้างแล้วนะครับจริงๆพอเป็น MG อะครับ จริงๆแนว ground type เนี่ยทำสีไฮไลท์หรือทำแค่ปากกาตัดเส้นไฮไลท์ก็สวยแล้วนะแต่ก็ไม่กล้าทำฮะเสียดายนะครับเข้าใจว่าได้แล้วนะแต่ว่าด้วยความ กังวลก็อาจจะขออนุญาตเอาเล็บซ้ำไปอีกที ก็แกะออกนะครับ มองไม่เห็นเลยมั้งเนี่ยโทษที ไฟมันไม่มาทางนี้ใช่ไหมผมลืม น่าจะให้ไฟมันมาเย็นทางนี้ ท่านจะได้เห็นขอโทษทีขอโทษที ไม่ได้ ให้มันอยู่ทางนี้ไปก่อนแล้วกันขอโทษนะครับย้อนแสง บ้าบอจริงๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ลืมคำครูนะฮะ มีเหรอถ่ายรูปถ่ายงานย้อนแสงนะครับแต่ก็เรียบร้อยนะครับก็อย่างที่บอกครับมิติมันสวยงามจริงๆเดี๋ยวตอนถ่ายรูปให้เห็นจะเห็นได้ว่ามัน ติดชิดเข้าไปเลยนะครับก็น่าจะเท่านี้นะครับก็ย้ำกัน1คือวางแผนให้ดีนะครับ2ก็ค่อยๆ เอา decal มาตัดนะครับให้มันได้ขนาดนะครับ3นะครับใช้สกอตเทปช่วยแล้วกันนะครับในการที่จะยึดมันให้แน่นนะครับแล้วก็อย่าให้มัน หลุดออกจากเฟรมนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ อันที่4คือการใช้ตัวเล็บใช้ตัว ด้ามปากกาด้ามอาร์ตไนท์ต่างๆช่วยไลท์มันนะครับค่อยๆลูบไลท์มันแบบเรียกว่าอะไรครับให้มันขูดให้มันอยู่ครับมันชื่อ decal ขูดมันต้องค่อยๆขูดนะครับแล้วก็ กันเหนียวกันพลาดก็ขูดสัก2ครั้งก็ได้ครับจะได้มั่นใจว่ามันอยู่กับที่แน่นอนนะครับขอบคุณครับ ทีนะครับงั้นก็ขอปรับนิดนึงนะครับเนื่องจากผมมีข่าวร้ายในส่วนตัวของผมเองก็คือผมทำตัวสติกเกอร์ของเจ้า กราวไทกันดั้มหายนะครับไป1ชุดนะฮะก็คือชุดที่เอาไว้แปะโล่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะไม่สมบูรณ์ผมจำเป็นที่จะต้องไปซื้อมาเพิ่มดีกว่าตอนนี้เรา ขออนุญาตมาทำเจ้าตัว EZ8 กันก่อนนะครับก็ถึงจะทำที่เกราะที่อกแล้วก็ที่โล่เหมือนเดิมนะฮะก็ จากเมื่อสักครู่นะครับอย่างที่บอกครับต้องมีสมาธิและก็ต้องตั้งใจนะครับเป็นเรื่องสำคัญ สำหรับการแปะสติกเกอร์ตัวที่เป็นลักษณะของตัว decal ขูดนะครับเสียดายจริงๆไม่ครบได้ยังไงวะ นี่สติกเกอร์อะไรเนี่ยโหยมีขูดอีกเว้ยขูดแล้ววะ ขอดูหน่อยดิพอไปแปะช่วยได้ปะ ไหว เวรกรรม มีตัวช่วยฮะเดี๋ยวไปช่วยในนู้นได้นะฮะก็เดี๋ยวนี้นะครับสติกเกอร์ก็อย่างที่บอกนะมันแบ่งเป็น2หน้านะครับเรื่องแรกที่เราจะต้องทำก็คือการที่เราจะต้อง ตัดมันออกอย่างปราณีตนะครับ แนะนำอย่างนั้นนะฮะตัดมันออกอย่างปราณีตนะฮะ เลือกตัวที่เราจะใช้ตอนนี้เราจะทำตัวโล่นะฮะก็ เมื่อวานเป็นเพราะว่าผมหนีคำครูนะไม่ทำตาม วิธีการที่ตัวเองเรียนรู้อ่านมาแล้วก็ ทำคลิปไปด้วยซ้ำนะฮะเราไปประมาทนะครับทำให้งานออกมา เละเลย แถมซ่าด้วยการไปเล่นเกม Bomberman อีกต่างหากมันไปกันใหญ่นะครับเรื่องที่1นะครับวางแผนให้ดีนะครับจะติดตรงไหนนะครับเรื่องนี้สำคัญนะครับเรื่องที่2นะครับทำความสะอาดพื้นผิวสักนิดนึงนะฮะเพื่อให้มั่นใจนะครับว่าเรากำลังจะเอาของลงไปในพื้นที่ที่มันดีนะครับอันที่3ครับ สิ่งที่เราเรียนรู้มาคือสกอตเทปที่จะเป็นต้องใช้นะฮะคือสกอตเทปเนี่ยติดเพื่อช่วยยึดแน่นนะครับแล้วก็ทำให้เราขูด decal ได้นะครับ สิ่งสำคัญมันไม่ควรจะเหนียวมากเพราะอย่างงี้มันจะใช้งานยากแล้วมันก็จะไปติดชิ้นส่วนอื่นๆของกันดั้มเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าอันนี้ของผมใช้ตั้งแต่เมื่อวานมันก็จะไม่ค่อยแล้วดูดิสกปรกด้วยแต่ถ้าท่านเพิ่งแกะมาใหม่ๆอย่างเช่นสมมติอันนี้ครับก็ให้ไปแปะเนี่ยครับแปะ ไอตัวบอร์ดเบิร์ดเราก็ได้นะครับเสื้อผ้าเราก็ได้นะฮะเพื่อให้ เราสามารถที่จะ จัดการได้นะครับอันนี้ก็ วางให้ตรงตำแหน่งที่เราเลือกนะเนี่ยแค่ติดที่เดียวมันก็จะติดอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ เลือกให้ดีนะครับเราค่อยกดลงไปนะครับ ถ้าชิ้นเล็กๆก็แนะนำให้ใช้ตัวปลาย ครีมหนีบช่วยนะครับ ดูรูปหน่อยว่าแปะไปไหนค่อนไปทางด้านบน ศูนย์อยู่ตรงนี้เลข8ตรงนี้โอเค นะครับผมเข้าใจว่าเราจะทำเรื่องนี้ได้ดีนะครับ สามารถแปะทับก็ได้นะครับหรือถ้ายังไม่แปะทับก็แปะแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า ความสำคัญมันอยู่ที่การที่ ยึดตัวงานให้อยู่นะครับเพราะว่าตอนที่เราถูไปครับ ถ้ามันเลื่อนหลุดนะครับ ตัวสติกเกอร์ก็จะหลุดไปด้วยนะครับสามารถแปะทับไปทั้งอันก็ได้เดี๋ยวตอนเราทำชิ้นเล็กจะเห็นผมแปะทับไปทั้งอันนะฮะ อันนี้เราก็ค่อยๆนะครับผมใช้ตัวปลายข้างในนะครับ แล้วผมก็มั่นใจว่าสกอตเทปที่ผมทับอยู่มันแน่นแล้วนะครับ ตัวที่ผมไม่รู้เห็นไหม ตอนนี้ผมไม่เห็นกล้องแหละก็เลยตอบลำบาก จุดสังเกตมันก็จะเห็นได้จากตัว แผ่นด้านหน้ามันนะครับมันก็จะ สีมันก็จะเปลี่ยนนิดๆนะครับถ้าเราหมั่นสังเกตมันนะฮะถ้ามันเปลี่ยนทั้งเฟรมก็แปลว่ามันน่าจะติดทั้งหมดทั้งตัวเลขแหละ ถ้ายังไม่ใช่ก็ อย่าพึ่งนะฮะ ที่สองก็คือ ผมอะ หลังจากการทำเมื่อวานแล้วทำให้ผมตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมจะทำซ้ำสองรอบทั้งสองฝั่งนะฮะค่อยๆทำไม่รีบมีสมาธิรับรองว่าจะดีขึ้นนะครับ ก็เป็นเทคนิคการติด decal ขูดที่เอามาเล่าทั้งที่ตัวเองเคยเล่าแล้วก็เป็นเพราะว่า ไม่อยากให้เราหนีคำ ที่เราเรียนรู้มานะฮะอย่าประมาทนะครับเสียดายของครับ เมื่อวาน RGM ควรจะดีกว่านี้ก็ไม่ดีนะ ทั้งที่ตัวจริงมันสวยมากนะฮะและการที่มันเป็น MG ครับมันก็ มีขนาดใหญ่นะฮะ ควรจะแปะได้ง่าย การแปะทั้งเฟรมน่าจะดีกว่านะเพราะว่าเวลาขูดจะได้ไม่ติดตัวขอบของตัวสกอตเทปเองนะครับ ก็ด้วยความที่เราอาจจะไม่มั่นใจนักนะครับก็ย้ำๆหน่อยก็ได้นะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะได้นะคราวนี้จะไม่มีปัญหา ใจคอไม่ดีครับเสียดายตัวตั้งแต่เมื่อวาน เพราะว่ามันกลับมาแก้ไม่ได้แล้วนะถ้ามันไปแล้วนะครับก็ แกะมาดูนะฮะ ครบถ้วนไหม ครบถ้วนเรียบร้อย เห็นไหมเอ่ยสวยงาม พอติดแล้วอ่ะมันเท่อะมันดูแบบ เนี้ยบอะผมไม่รู้ทำไงท่านถึงจะเห็นเหมือนที่ผมเห็นนะ มันเนี้ยบมันแบบแทบจะไม่มีแบบ มิติของการเป็นสติกเกอร์ให้เห็นนะเหมือนงาน paint เลยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะทำอีกชิ้นหนึ่งกันนะครับครับก็มาถึงการขั้นตอนการทำจริงๆนะครับผมว่าที่สำคัญก็คือตรงนี้ก่อนนะฮะ แบบนะครับ ผมว่ามันมีอยู่4ขั้นตอนนะฮะอันที่1คือ แบบที่เราจะคิดไว้ครับมันต้องตั้งมั่นนะครับว่าเราจะทำแบบไหนยังไงนะครับก็เมื่อกี้อย่างที่บอกครับมีแบบให้เราเห็นแล้วนะครับเราก็ตั้งมั่นว่าเราจะทำอะไรเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดู2อันแล้วกันนะฮะก็คือตรง พื้นที่ตรงนี้นะฮะตรงไหล่นะครับแล้วก็ตรงโล่นะครับตรงโล่เนี่ยทุกคนต้องบอกว่ามันง่ายแหละเพราะมันง่ายจริงเพราะตัวมันใหญ่นะครับแล้วก็ ตัวของ RGM อะครับมัน ก็ GDI 79เนี่ยครับตัวกราวไทยอะครับมันตัวนี้มันดีกว่า RGM ตรงที่มันสติกเกอร์มันสำเร็จมาให้นะมันดูผมเข้าใจว่าที่ผมดูเร็วๆเมื่อวานอะมันน่าจะ ดีกว่า RGM นะ การแบ่งมาให้นะครับแล้วก็สติกเกอร์ครับเราจำไว้ง่ายๆนะครับก็คือ นะฮะ สติกเกอร์แบบนี้ครับสีฟ้าครับมันคือสติกเกอร์ decal ธรรมดานะครับ ปลาย Art Knife งัดแงะแปะนะครับลงไปนะครับส่วนสติกเกอร์เงินที่เราเห็นอยู่นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับสติกเกอร์ธรรมดาแต่ส่วนตัวที่เรากำลัง คุยกันอยู่นะครับก็คือตัวนี้นะครับ สติกเกอร์ของทีม 079 นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เรียกว่า เรากำลังจะทำอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นลักษณะ decal ขูดนะครับ decal ขูดนะครับ เราจำได้เนาะที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือว่า ผิวหน้าครับมันจะ มันๆนะครับ ตัวที่เป็นฟอยล์สติกเกอร์ก็จะเป็นด้านเรียบๆนะครับ แล้วก็มันจะถูกแปะมาอยู่บน เขาเรียกกระดาษฟอยล์แบบนี้เนาะกระดาษไขนะครับ เพื่อให้เราสามารถทำได้ เพราะฉะนั้น เริ่มต้นนะครับ1นะฮะ วางแผนให้ดีนะครับ จะติดตรงไหนบ้างนะครับ2 decal ขูด ผมแนะนำนะครับ decal ขูด decal น้ำติดก่อนหน้า decal ขูดเสมอ เพราะ decal ตัวธรรมดาเล็กๆครับ เราใช้ปลาย art knife ไปแปะไปวางตรงไหนก็ได้ แต่ decal น้ำ decal ขูดมันมีความสวยแล้วมันต้องใช้ space สมมุติคุณตัดมาอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราลองตัดของจริงกันมาวางนะฮะ คุณจับแล้วก็ขูดก็ไม่ได้นะครับ ข้อที่ 3 คือ มันควรต้องมีตัวล็อกนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวเราจะใช้สกอตเทปในการแปะมันนะครับ แล้วก็ที่ 4 สุดท้ายใจเย็นๆในการขูดนะครับ เล็บก็ได้ครับ ปลายปากกาเหลี่ยมๆก็ได้ครับ ปลายดินสอก็ได้ หรือว่าของผมเนี่ยเมื่อวานผมใช้ปลาย art knife ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ ตบท้ายเบาๆด้วย cotton bud สักหน่อยเพื่อความมั่นใจนะครับ ผมว่าเราก็จะได้งานออกมาที่สวยงาม เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ
왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.